รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด ร่วมกับ S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่.40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม การอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ ในรายการยกโขยงยกขยี้ตีสี่.40แน่นอนครับ อยู่กับผมนะครับ ผมก็จะแนะนำความอร่อยนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูเด็ดจากร้านไหน หรือว่าผมจะไปเดินตลาดที่ไหน และก็เชฟของผมเนี่ยจะรังสรรค์เมนูอะไร ติดตามชมกันให้ดีนะครับ และช่วงแรกนี้ยกโขยงติดดาว จะเป็นเมนูเด็ดจากร้านไหน ไปชมกันเลยครับ
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี ให้คำปรึกษาด้านภาษีอากรติดต่อที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
สวัสดีครับ ผมตุ้ยสวนผักน้ำเขารู้จักกันในนามนี้นะฮะสวนผักน้ำสวนผักน้ำเป็นร้านขายผักกับน้ำสลัดนะครับ เราเปิดมา 20 จะเข้า 22 ปี เราก็ขายอย่างเงี้ยครับ ก็มีผักสลัดไฮโดรโปนิกซึ่งปลูกเอง น้ำสลัดทำเองนะฮะส่วนใหญ่ของในร้านเนี่ยทำเองทั้งหมดนะครับ ก็ขายเรื่อยมาจากผักน้ำสลัด ก็มีอาหารเพิ่มขึ้นมาบ้าง 2-3 เมนูนะครับ เป็นสปาเกตตี้หมึกดำปลาเค็มนะครับ อันนี้เป็นข้าวฮาง ข้าวฮางเนี่ยเป็นชนิดหนึ่งของข้าวกล้องนะครับ จากสกลนครแล้วก็สันในหมูนะครับ อันนี้เราเป็นขนมปังกระเทียม ทุกจานจะต้องมีผักสลัดเป็น side สลัดมานะครับ แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกพอประมาณ ซึ่งไม่เยอะมากนะครับ แต่ทุกเมนูก็จะมีผักเป็นส่วนประกอบเป็นหลักครับ
นี่ครับ ขนมปังกระเทียมหอยลายนี่มีผักออร์แกนิกให้เราได้เป็นเครื่องเคียงด้วยนะครับ แล้วก็มีสันในหมูอบนะครับน่ารับประทานมากๆสปาเกตตี้นะครับ กุ้งนะครับ มี hot sauce แล้วก็มีสปาเกตตี้เส้นดำนะครับโอ้โหโรยหน้าด้วยปลากรอบแบบนี้ รับประทานน่ารับประทานมากๆนะครับผมสวนผักน้ำนะครับท่าทางจะชูโรงเรื่องผักใช่ไหมฮะนี่ครับ ต้องคลีนมือก่อนนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ตามที่นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขว่าเอาไว้นะครับขออนุญาตนะครับ เริ่มกันที่สันในหมูอบ ดูก็รู้แล้วนะครับว่าอบมาแบบได้ที่เลยนะครับ ช้อนจิ้มลงไปนี่ก็รู้สึกว่าหลุดแล้วอ่ะ นี่ครับ สันในหมูอบครับจากร้านสวนผักน้ำ นุ่มมากๆครับหอมจริงๆนะครับ สมกับชื่อเมนูของเขานะครับ
สันในหมูอบกับข้าวหาง ข้าวหางเนี่ยมันอร่อยโดยสภาพเขานะฮะถ้าหลายๆคน รู้จักก็จะเป็น ภูมิปัญญาของคนอีสาน ข้าวหางเนี่ยเราสั่งจากสกลนครเราใช้มานานแล้วฮะใช้มา20กว่าปีแล้วมันอร่อยโดยเนื้อของข้าวเขาสันในหมูสันในเนี่ยมันก็เปื่อย นุ่มนะฮะ นี่คือสปาเกตตี้ หมึกดำ squid ink เนี่ยนะครับหมึกดำกับปลาเค็ม ปลาเค็มเนี่ยเกิดจากปลาอินทรีหอมเรียกปลาอินทรีหอมนะเป็นชนิดหนึ่ง เราก็ต้องมาแกะเอาก้างออกเอาหนังออกเหลือแต่ตัวเนื้อนะฮะกับเครื่องเทศ แล้วก็ถึงออกมาเป็นคลุกกับเส้นทานนะฮะมันก็หอมหอมโดยสภาพของปลาเค็มหอมอะฮะ
สปาเกตตี้เส้นดำนี่ โรยหน้าด้วยปลากรอบนะครับ ผัดสปาเกตตี้เส้นดำนะฮะ สปาเกตตี้เส้นดำนะครับผัดปลาเค็มนะครับโรยหน้าด้วยปลากรอบแบบนี้นะครับอร่อยมากๆนะครับ เข้ากันได้ดี ปลากรอบนี่กรุบกรุบเลย อะไรต่อไปดีครับพี่
ไอ้อย่างขนมปังกระเทียมหอยลายเนี่ย ก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่า ที่อื่น เพียงแต่ว่าวิธีการ อาจจะแตกต่างกันมันก็ทำให้รสชาติแตกต่างกันไปอย่างเช่นขนมปังกระเทียมเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบกรอบเราถึงทานหน้าหนา ทานได้เลย กลับบ้านไปก็อุ่นให้ร้อนนิดนึงก็ทานได้นะครับ หอยลายเนี่ยก็คือหอยลายจริงๆนะฮะซึ่งหลายๆคนมาก็บอกซอสหอยลายก็นึกว่าเป็นแค่แบบกลิ่นหอย <laughs> ไม่ใช่นะฮะเป็นตัวหอยลายจริงๆกับ dressing ที่เราสร้างขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างจะ นิยม
ล้างมือนะครับขออนุญาตนะครับ อยู่คนเดียวนะครับก็ หยิบเลย ปั๊บ หอยลายเป็นตัวตัวเลย นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับนี่ครับมันเข้ากันมากนะครับความหอมของขนมปังกระเทียมนะครับ ราดซอสหอยลายนี่เข้าไป แม่แจ่มเลยครับ
ขนมปังกระเทียมหอยลายเนี่ย90 บาท นะฮะ มันเป็นราคาที่ยืนมานานแล้วนะฮะเพราะลูกค้าที่นี่ค่อนข้างเป็นเก่าแก่ การขึ้นราคาก็น่า ไม่จำเป็นก็ไม่อยากไปทำนะฮะ ก็90 บาท สันในหมูอันนี้นะครับเป็นข้าวหางสันในหมูอบเครื่องเทศ120 บาท เส้นดำ ปลาเค็ม mix herb นะฮะพูดเต็มๆเขาว่าอย่างนั้น80 บาท ไอ้เรื่องการปรับตัวช่วงโควิด เอาเป็นว่า เราไม่ได้ปรับด้วยตัวเราเองเราปรับโดยลูกค้านะฮะโดยสภาพการว่าการนั่งรับประทานไม่มี นะฮะร้านเราเป็นร้านเล็กฮะร้านเล็ก โดยสภาพ ก่อนหน้าที่จะมีโควิดก็เป็นการซื้อกลับบ้าน เป็นส่วนใหญ่ นะฮะ การนั่งรับประทานก็ไม่ได้มากมายนักนะฮะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็การนั่งรับประทานไม่เกิด ก็ซื้อกลับบ้าน ก็โดยปกตินะฮะก็อ่อนลดน้อยไปบ้างโดยสภาพของการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวนผักน้ำนะครับที่ตั้งอยู่ถนนสุคนธสวัสดิ์ครับถนนสุคนธสวัสดิ์เนี่ย เป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนเลียบด่วน รามอินทรากับเกษตรนวมินทร์เป็นถนนสั้นๆนะฮะเชื่อม เราอยู่ติดกับสมบัติทัวร์หนึ่งนะฮะเราอยู่ ในพื้นที่ของ Happy Hub Happy Hub เนี่ยคือสถานฟิตเนส และเป็นสนามแบดมินตันใหญ่นะฮะมีที่จอดรถกว้างข้างในนี้นะครับ เรามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ02 907 9989 แล้วก็ 081 816 6741 ครับหยุดทุกวันจันทร์ครับเปิดถึงบ่าย 3ครับ9โมงเช้าถึงบ่าย 3ครับ
ละแวกนี้ครับเกษตรนวมินทร์นะครับโทรไปสั่งได้เลย Delivery ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณนะครับสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยอย่างแน่นอนและที่สำคัญครับอร่อยมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านสวนผักน้ำมากๆนะครับ นี่ขอบคุณอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับและช่วงหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยวตลาดและเชฟจะทำเมนูเด็ดอะไรให้ผมรับประทานอย่าลืมติดตามชมนะครับครั้งนี้นะครับขอคุยกับสปาเกตตี้แป๊บหนึ่งจะคุยให้หมดกล่องเลย
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่.40
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
โอ้โห เห็นของอยู่ตรงหน้าผมนะคิดถึงตลาดขึ้นมาทันทีครับวันนี้ครับผมจะพาไปทัวร์ทั่วตลาดที่ไหนไปชมกันเลยครับ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชม ช่วงที่แล้วคุณจุ๊บจิ๊บมีร้านอร่อยมาแนะนำกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาแนะนำตลาดให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันแล้วละค่ะ ในช่วงนี้เที่ยวทิปกันแบบนี้ไปก่อน แล้ววันนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ตลาดใต้สุดแดนสยามเลย นั่นก็คือตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงค่ะ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดประจำอำเภอเบตง ที่เป็นเหมือนตู้กับข้าวของชาวเบตงเลยก็ว่าได้ ซื้อหาอะไรมีให้ครบข้าวปลาอาหารมีให้เพียบ ถึงตลาดจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าสินค้าก็มีให้ซื้ออย่างครบครันจริง ๆ เอาล่ะช่วงนี้ถึงเวลาที่เชฟปึง เชฟผู้มากฝีมือในเรื่องของอาหารจะบรรเลงความอร่อยในเมนูเคล็ดลับจากปากซอย แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยง่ายๆวันนี้ของผม เป็นเมนู เส้นมันเทศสุกี้ครับผม เส้นมันเทศนี้ก็หาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้าและก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับ คือเส้นมันเทศครับทำมาจากมันเทศครับ ปกติแล้วจะทำใช้วุ้นเส้น แต่สำหรับวันนี้ผมใช้เส้นมันเทศครับ วิธีทำคือผมเอาไปลวกน้ำก่อนครับ และหลังจากนั้นผมก็จะมาผัดกับสุกี้แล้วก็ผักสุกี้ยากี้ครับ อันนี้ผมลวกเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะตั้งกระทะให้ร้อนครับ วันนี้โปรตีนสำหรับวันนี้ผมก็จะใส่เนื้อไก่ครับ สามารถใส่เนื้อไก่เนื้อกุ้งเนื้อปลาได้ตามใจชอบครับ ผมจะผัดไก่ให้มันสุกก่อนครับผมผัดสุกประมาณสัก 80-90% ก่อนครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำเอาผักไปผัดต่อครับ อันนี้ไก่เริ่มสุกประมาณ 80-90% แล้วครับ ต่อจากนั้นผมก็จะใส่กระเทียมสับลงไปครับ แล้วก็ใส่ผักครับ อันนี้เหมือนลักษณะผัดสุกี้ยากี้แห้งทั่วๆไปครับ อันนี้ผมก็ตอกไข่เลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ผมก็จะใส่ น้ำจิ้มสุกี้ยากี้ครับสูตรกวางตุ้งครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ ผมก็จะคลุกเคล้าซอสแล้วก็ผักแล้วก็ไข่ให้ทั่วครับ ต่อจากนั้นผมก็ใส่เส้นมันเทศลงไปครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากตัวเราตื่นสายลากสัก
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้เมนูง่ายๆครับผมเส้นมันเทศผัดสุกี้ครับ
ตื่นแต่เช้ากันไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่.40
หมูวันนี้ผมก็ได้หมักมาก่อนล่วงหน้าครับผมเพื่อการไม่ให้เสียเวลาและต้องการความนุ่มนิ่มของเนื้อหมูครับ
เชฟต้องบอกให้หมดนะครับว่าเคล็ดลับในการหมักหมูมีอะไรบ้าง
ผม ครับผม อันนี้ผมหมักผมก็ใช้
เที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่.40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
เอาละครับอยู่ในช่วงชิมขโมงโฉงเฉงตอนนี้ก็อยู่กับเชฟปึงครับสวัสดีครับ
ครบ
สวัสดีครับ
นี่อยู่กับเชฟปึงนะครับแต่เราก็ต้องรักษาระยะห่างกันนิดนึงนะครับผมเชฟปึงครับวันนี้เมนูอะไรครับ
เป็นเมนูง่ายๆอยู่ช่วงเก็บตัวครับเป็นเมนูฟักทองผัดมันกุ้งครับ
เมนูง่ายๆนะครับเชฟปึงบอกนะครับเป็นเมนูฟักทองผัดมันกุ้งนั่นเองนะครับ
ครับผม ครับผม
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมผมก็ใช้ฟักทองครับแล้วก็เนื้อหมูกระเทียม มีซอสปรุงรสก็มีน้ำมันหอยน้ำตาล น้ำปลาครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้มันกุ้งเสวยครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
และพระเอกของเรานะครับก็คือมันกุ้งเสวยตราพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะครับรับรองความอร่อยได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
เริ่มเลยครับเชฟครับ
เอาเนี่ยครับผม
เริ่มแรกนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะครับ
อันนี้ครับผม
ไฟแรงนะครับ
อันนี้ไฟกับปานกลางครับผมตอนนี้ว่าหมูวันนี้ผมก็ได้หมักมาก่อนล่วงหน้าครับผมเพื่อการไม่ให้เสียเวลาและต้องการความนุ่มนิ่มของเนื้อหมูครับ
เชฟต้องบอกให้หมดนะครับว่าเคล็ดลับในการหมักหมูมีอะไรบ้าง
ผม ครับผม อันนี้ผมหมักผมก็ใช้แป้งมันครับ
ครับ
ผงฟูน้ำตาลไข่ไก่ครับผมน้ำมันหอยครับ
นะครับก็
ผมก็จะหมักและขยำไว้ประมาณ1คืนครับแล้วเดี๋ยวผมมาทำสามารถทำได้ทีเป็นกิโล2กิโลแล้วก็ค่อยๆแบ่งเอามาทำทีละนิดทีละหน่อยได้เลยครับ ไม่เสียเวลาครับ
คุณผู้ชมครับก็ในช่วงที่เราจะต้องอยู่บ้านกันนะครับทั้ง work from home นะครับทั้งเรียนออนไลน์นะครับก็ต้องทำอาหารให้กับเด็กๆน้องๆนะครับทั้งลูกทั้งหลานที่อยู่กับบ้านนะครับก็เมนูเด็ดๆนะครับเอามาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้จดจำและนำไปใช้นะครับสร้างความอร่อยให้กับครัวเรือนของท่านนะครับ
ครับผม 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 อันนี้ผมจะรวนหมูให้นุ่มก่อนครับผม
หมักไว้ได้เลยนะครับทีละเยอะๆทิ้งไว้สักหนึ่งคืน
ครับผม ครับผม เราก็แพ็คเราสามารถแบ่งเป็นถุงๆแพ็คไว้ในช่องแข็งเก็บได้เป็นเดือนเลยนะครับ
อ๋อฟีดไว้ได้เลย
ฟิตไปเลยครับผม
ไม่ทันฟีดครับตอนนี้
ครับผม
พอจ่ายตลาดโอ้โหวันหนึ่งทำ 3-4 มื้อ
ครับผม
นะครับอย่างบ้านผมเนี่ยแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะครับต้องโทรสั่งของที่ตลาดอีกแล้วนะครับตลาดเราก็ไม่กล้าไปเดินด้วยนะครับปกติเราก็จะไปทำอาหารกันที่ตลาดนะครับเราก็จะเจอพ่อแม่พี่น้องนะครับก็พอทำเสร็จแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ขายได้ชิมกัน
ครับผม
ก็ไม่ได้ชิมอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ไปนะครับที่สำคัญนะครับผมก็จะแจกนมหนองโพด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปเราก็อดแจกโอ้แต่ไม่ต้องเสียใจครับผมสัญญาไว้นะที่นี้เลยถ้าเกิดว่าเราไปตลาดเมื่อไหร่นะครับเราจะนำนมหนองโพไปแจกเช่นเคยครับผม
อันนี้ผมก็ใช้กระทะใบเดิมนี่ครับผมใส่น้ำมันใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ฟักทองที่ผมหั่นครับ
สังเกตเห็นว่าฟักทองเนี่ยหั่นบางๆนะครับมันไม่เละง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
คือฟักทองเนี่ยมีความนิ่มอยู่แล้วนะครับ
ครับผมสุกง่ายด้วยครับผมถ้าหั่นบางๆอย่างนี้ครับ
อ๋อครับ
อันนี้ผมจะใส่น้ำซุปลงไปครับผม อันนี้ต้มทำให้ฟักทองยิ่งนุ่มขึ้น แล้วก็สุกเร็วด้วยครับ
อ๋อเพิ่มน้ำสต๊อกเข้าไปนะครับทำให้ฟักทองเนี่ยสุกเร็วขึ้นนะครับแล้วก็นุ่มขึ้น
ครับผม อันนี้เราผัดจนให้น้ำแห้งเลยครับผม รสชาติของความหวานของน้ำซุปที่เราต้มมาแล้วก็มันก็จะซึมเข้าไปในฟักทองครับผมใช่ครับผม
อ๋อ อยู่ในฟักทอง นะครับผัดให้มันงวดเลยนะครับ
ให้มันงวดเลยครับผม อันนี้น้ำมันงวดแล้วแต่ว่าฟักทองมันก็ยังไม่นุ่มหรือยังไม่เละผมก็จะเติมน้ำซุปได้เติมไปอีกครับผม
เติมอีก ได้ครับก็จนกว่า จะรู้สึกว่าฟักทองเนี่ยมันนุ่มนะครับแล้วก็มีความอมน้ำสต๊อกนะครับหรือว่าของปรุงรสเราไว้นะครับก็ถือว่าใช้ได้
ครับผม ครับผม ครับผมถ้าอย่างนี้พูดถึงถ้าคนไม่ชอบนุ่มก็สามารถเด็ดได้ทำเสร็จได้เลยครับผมไม่ต้องไปตุ๋นต่อหรือไปต้มต่อครับ
สังเกตยังไงครับไอ้ที่ฟักทองนุ่มไม่นุ่ม
ตอนนี้ว่าผมก็จับอยู่ครับตอนนี้ว่ามันยังกดไม่ค่อยลงเท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าเกิดมันเละแล้วเดี๋ยวโดนนิดเดียวเดี๋ยวก็เละเลยครับผม
คือมันจะเปลี่ยนสีไหมครับจากเหลืองอ่อนเป็นเหลืองเข้มอะไรไหม
ใช่ครับใช่ครับมันจะสีเข้มลงหรือสีแก่ลงครับ
อ๋อครับก็ลองกดดูว่านิ่มหรือไม่นิ่มนะครับ ฟักทองนี่ตั้งแต่กินตั้งแต่แบบ เด็กเลยนะก็คือฟักทองบด
ครับผม
สมัยก่อนต้องบดให้ลูกได้ทานกันนะครับเป็นฟักทองนะครับ เมนูนี้ก็เลยคิดว่า ผู้สูงอายุก็ทานได้ นะครับเด็กก็ทานดี และฟักทองนี่มีประโยชน์ด้วย นะครับ
ตอนนี้ผมก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสของผมครับในนี้ก็มีน้ำมันหอย
ครับ
น้ำปลาน้ำตาลซีอิ๊วแล้วก็ซีอิ๊วดำครับใส่เลยครับผม
ครับ
อันนี้ผมปรุงนิดเดียวก็พอครับเพราะว่าผมมีตัวช่วยของผมครับ
นั่นก็คือ
มันกุ้งเสวยครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ อันนี้เวลาผมผัดเห็นไหมครับฟักทองก็เริ่มเละลงแล้วครับเริ่มเละลงนิ่มลงเรื่อยๆครับ
ครับ
อันนี้หลังจากนิ่มและเละแล้วครับผมก็จะใส่เนื้อหมูนุ่มที่ผมรวนเมื่อตะกี้ที่พักทิ้งไว้ครับ
เป็นขั้นตอนใส่หมูลงไปนะครับ ตักใส่ภาชนะที่จัดเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนู
ฟักทองผัดมันกุ้งครับ
โอ้โห
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย ยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
ง่ายและดีและมีประโยชน์มากๆนะครับไปทำตามกันได้เลยนะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณเชฟปึงมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับที่มีโอกาสให้เราได้แนะนำเมนูดีๆและเมนูอร่อยๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่าลืมติดตามชมครับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มและเชฟปึงครับในรายการยกโขยงยกขยี้ตีสี่.40นะครับเวลานี้เลยนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับและวันนี้ผมกับเชฟปึงต้องไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
แต่เช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่.40